โหแล้วทีมเราตุยไป
I be that young rapping dude, might just trap with you.
สอง มาดิ
Coming with the thunder, baby, might just clap your crew.
อยาก เกิดก็
I roll out in the morning light, whip that Harley bike, all black.
หัวแตก แตงเข้า หัว
I'm the party type, and it's on tonight.
โอ้
I just stepped in the way.
ยดูความ เกมนี้อีกฝั่งเขาได้เป็น first draft นะครับ แล้วเขาก็เลือกมาจ้ามาเล่นนะครับผมแต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะไป off หรือว่าจะไปป่านะครับ แต่ผมเกมนี้เนี่ยผมเลือกที่จะหยิบ Ryoma มา offlane นะครับ ถ้าชนนะ ถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันเปิดโอเค ถ้ามันเปิดเอเลนดอร์เนี่ยยังไงก็มาจาป่าชัวร์เอ้ยมาจา offlane ชัวร์นะครับ มันคงไม่หยิบเอเลนดอร์ offlane นะ มันน่าจะเป็นมาจา offlane นะครับ เกมนี้ก็เข้าทางเลยนะครับ ผมจะมาเล่น Ryoma ชนเลนกับมาจาให้ดูว่าเป็นยังไง ใหม่ Golden เติมเกม สามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ goldentermgame.com ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดี เติมไม่มีอั้น ปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผง ในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า 50 แพ็คคูปอง เติมเข้าไวภายใน 5 นาที และอย่าลืมแอดไลน์ @golden เติมเกมและเพจ Golden เติมเกม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจ ลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้ อย่าพลาดกันนะครับ เล่นตัวเดิมๆ skin เดิมๆ แล้วรู้สึกเบื่อกำลังมองหา skin rare skin สวยๆ ต้องแอดมินต้น อย่าลืมมาแวะชมกันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่เข้ามาดูยังไม่กดไลค์กดติดตามก็ฝากกดให้ด้วยนะครับผมใครกดขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ถูกหวยรางวัลที่ 100 ล้านพันล้านนะครับ ใครอยากได้แฟนหน้าตาดีหล่อเหลาก็รีบกดได้เลยนะครับ กดปุ๊บปุ๊บทุย <coughs> กูเลิกพูดเถอะไอ้จัด เล่นเกมดีกว่าครับ เกมนี้ผมจะเน้นที่เจาะเล็กมาก่อนนะครับ เน้น damage นะรองเท้าเราจะไม่ขึ้นครับ เพราะว่า Ryoma เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างมี mobility สูงอยู่แล้วนะครับ จาก skill หนึ่งเอาไปหนึ่งจึ๊กครึ่งหลอด ฮะ กูโดน skill อะไรของมันวะ เลือดหายไปข้อหนึ่ง เขาเวล2แล้วนะครับ คือผมเคยหยิบ Ryoma มาเล่นชนกับมาจานะ ตอน เป็น patch เก่าอะที่มาจามันยังไม่โดน nerf นะครับ ผมก็ว่ามันพอสู้ได้นะ แต่นี่มันโดน nerf ไปแล้วไม่ใช่เหรอวะทำไม กูโดน skill มันแรงจังวะ มันโดน nerf จริงไหมเนี่ย GM เล่าความเท็จเปล่าวะ มาเด อุ้ย ไม่ตาย สวยแล้ว <laughs> ทุกคนว่าเมื่อกี้ถ้าผม flick เข้าไปตีมันอะมันตายปะ เพื่อความชัวร์เฮ้ย เฮ้ย สวยแล้วว่ะ โอ้โหเมื่อกี้ ถ้าผมรอจังหวะนิดนึงนะ ผมนึกว่ามันจะกลับมาเลยไง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เราไม่ค่อยได้เล่น Ryoma offlane ด้วยนะครับ ก็เลยแบบกะ damage ไม่ค่อยจะถูกนะครับ ถือว่าปล่อยมันรอดไปรักกัน
ป้อมเลนกลางของเรา
ตอนนี้เพื่อนเคลียร์ล่างให้แล้วนะครับผมก็เดินมาแก๊งตรงกลางเลยนะครับ เอาไปดึงจึ๊ก โห ป้อมแรงเกินมาจาเวล4แล้วว่ะโหแล้วทีมเราตุยไป2เฮ้ย มาดิ อยากเกิดก็เปิดมาเพื่อนนี่แหละครับตัวแก้ทางมาจาแบบ 100% ดูดมาดูดกลับไม่โกงมาเด ช้างน้อยคอยรักว่าไง เฮ้ยโหทำไมแทงมันไม่เข้าเลยวะ รูนที่ผมเล่นในเกมนี้ก็น่าจะเป็นจ่อร้อยนะครับ ไม่ต้องกลับบ้านก็ได้ครับรอแบบว่ารอ regen จาก creep อะ ulti มันดูดเลือดได้นะครับ ผมเคยหยิบมาชนอะตอนมาจา patch เก่าอะเรียวมะ แค่เกมเดียวมั้งอันนี้ก็น่าจะเป็นเกมแรกอะที่ผมหยิบเรียวมะใน patch เนี้ยเป็น offlane ส่วนใหญ่ถ้าผมจะเล่นเรียวมะผมจะเอาไปป่านะครับ offlane ผม ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้จับนะครับ เฮ้ยแต่มันระยะเรามันดีกว่าไงดูดิ แล้วความแรง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ แต่เขาเอา flicker มานะครับมาจาคนเนี้ยไม่ใช่หัวร้อนนะครับ เฮ้ยมันเช็คว่าวเช็คว่าว เอ้ย หัวแตก flick แล้วไง flick แล้วไงตายอยู่ดีเฮ้ย โอ้เพื่อนโดนปะ ตอนนี้เลือดเราก็น้อยด้วยนะครับผมจะเข้าต้องระวังนิดนึงหาจังหวะหาเชิงดีๆ โอ้โห ตึ๊กปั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 กเฮ้ย งานซวยแล้ว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
มาดิกูไม่เข้าป้อมด้วยเดี๋ยวผมโซโล่ให้ดู
กำลังถูกส่งออกไป
มวยชะตาขาดละเฮ้ย โอ้โห กูนึกว่าคนเดียวไอ้เหี้ยคนเดียวพอไหว3คนพอเลยว่ะ มันมาดักไอ้ช้างมันมาดักผมตรงนี้ด้วยนะถ้าผมเข้าในป้อมเมื่อกี้ผมอาจจะโดนยำในป้อมก็ได้นะครับ ลุมมันทีดิ หมาหมู่รู้จักเปล่า1-1ไม่สู้เราเน้นลุมนะครับ ลุมมาลุมกลับไม่โกง มาจะไม่กลับตายนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เรามี 2 คนนะเพื่อนอุ้ยแต่ว่ากลาง แต่กลางยังมีซิลรับให้อยู่นะครับ โอ้โหมันรับไม่ไหวเพราะว่าตรงกลางมี2ตัว กลางแตกอาจจะไม่ค่อยคุ้มนะครับ ตอนนี้ทีมเราโดนหนัก มวยเอาสุดว่ะ โป้งเฮ้ย โหมันเดินโยกหลบ มาดิ
ป้อมเลน
หัวแตก
ตี
โหแต่ว่าเสียล่างว่ะ ก็ต้องยอมเสียครับชิ้นต่อไปผมจะขึ้นเป็น ดาบฟ้าแล้วกันนะครับ ซิวกูไปแล้วว่ะหิวเกิน ของไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมด เฮีย มึงใจเย็นก่อนนี้ คลิปมันชนไงถ้าเราไฟบ่อยแล้วเราถ้าตายอ่ะก็เสียป้อมเรื่อยๆครับ ไม่ต้องผ่านแล้วกู จอยอก่อนเพื่อน ให้กำลังใจเพื่อนก่อนนะครับ เพื่อนจะได้มีกำลังใจเล่นไง มึงจอยอก่อนดิ จักรยานยนต์อะ โอ้โห ดู ฟิลถ้ามึงเดินไปบวกนะกูว่ามึงไม่กูว่าของมึงจะแม่จะไม่มีแล้วว่ะเพื่อน โอ้โห ของไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมดจริงคีบเข้าไม่สนกูเน้นบวกไว้ก่อน จึ๊กเอ้ย เรื่องมันโหลก็จริงนะแต่ถ้าผมเข้าไปผมน่าจะโดนมันลุมตายอยู่ดีว่ะ ไม่เสี่ยงดีกว่าผมรอรับเลนนะครับ ตอนนี้ป้อมเราหายไปหมดแล้ว กลางล่าง แต่บนยังไม่แตก โอ้ไม่แตกก็เหมือนแตกอะเฟนิกซ์อยู่บน โอ้เคลียร์ไม่ตายด้วยคีป โอ้โห ฟิกแทงหัวแตก มาดิ ต้องมีเชิงนิดนึงนะครับ เว้ย ต้องรอดอันติ แทงเข้าหัว หัวแตก นี่แหละครับตัวแก้ทางแบบ 100% มาดิ โอ้7 นาที โอ้แทงว่าวแทงว่าว เฮ้ย มวยหิวมวยหิวว่ะ โคตรนัว แต่ไฟนี้เราชนะนะครับผมคนเยอะกว่า
ซุปเปอร์ครีปถูกส่งออกไปแล้ว
ซิวซิวมาเอาตังก่อนซิวโอ้ไม่มาเอากวเองก็ได้วะกองเงินกองทองอะ รถถังคีปตัวละ100อะครับ ชิ้นต่อไปเอาเป็นทอยแล้วกันนะครับ เอาดาบแดงดีกว่า ธงทอยไร้สาระ เน้นแทงทีเดียวแตกอะ บอกเลยมาจามันเจอดาบแดงผมแน่ เฮ้ย โหมันเปิดแล้วว่ะ ซิวว่ายังไงซิวเข้าไปนัว กูขอไปเข้าไปนัวไปซัวหน่อยดิเฮ้ย สวยแล้วว่ะ โอ้โห เม้งว่าวทุกดอก แก้แค้นกูด้วยเพื่อน เออ ว่าวทุกดอกจริงเมื่อกี้ เนี่ยมันต้องมาหาตัง จากคีปเลนเนี่ย ถ้ามันหาตังเก่งนะ โห เหมือนแทงไม่เข้าเลยวะ ซิลมาดิซิล โอ้ย โอ้โห เรียบร้อยโอ้โหมันซ้อนกันโคตรดีดูดิ มาดิมวยเฮ้ย ผมก็จะฆ่ามันนะเมื่อกี้ เกือบซวยแล้ว โหฟิลไม่น่าเหลือ 16 เจริญเจริญนะเพื่อน มึงไม่เห็นมันเหรอวะเมื่อกี้ ฟิกแทง งงงงมวยยืนงง เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วตอนนี้ มาดิ จะวิ่งไปไหนจ๊ะ ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าโป้งหัวแตก ตอนนี้ดาบผมโคตรแรงอะครับ เดี๋ยวรอได้ดาบแดงอะขอทีเดียวอะจิ้มทีหน้าสั่น โอ้โหดูความแรงดูความแรงนะครับ มาจามันกด skill ผิดเป้าวะเมื่อกี้ มาดีมาดีดาบแดงมาแล้วนะครับผมตอนนี้ได้เวลาของ Ryoma แล้ว ดูนะผมแทงไอ้นี่ให้ดู ฟับฟับฮะ เฮียแทงว่าว โอ้ยถ้าผมแทงมันโดนเมื่อกี้ผมได้10 kill แล้ว ผมว่าชิ้นต่อไปน่าจะต้องเป็นทอยแล้วแหละนะครับ เวทเขาก็เยอะเหมือนกันนะ เผื่อมวยมันแค้นผมไง มันรอดักตุ๋ย ผมอาจจะโดนมวยชุดเดียวตายก็ได้นะครับ เนี่ยถือว่าตอนนี้ damage เราค่อนข้างเยอะแล้ว ล้วงได้ชิวๆ สกอร์ตอนนี้ค่อนข้างสูสีดูดีนะครับผม20-21โอ้เรียวมาค่อนข้าง impact อะเกมเนี้ยดูดิ926ฟับฟับแทง อะไร อะไรมาจางงมาจางง เฮ้ย โหนี่ขนาดป่าผมเล่นไม่ได้นะเว้ย ยังได้ขนาดนี้แล้ว carry กูไปอยู่ทำไมตรงนั้นวะ เฮ้ย หัวแตกจะวิ่งไปไหนช้า มาดิ ส่วนคมคมเฮ้ย ฮะ ฝากด้วยเพื่อน ฮะ เฮีย เมื่อกี้มึงสไลด์ไปโดนเฟนิกซ์มันก็ตายแล้ว โห กูจะตกใจอะไรก่อนดีวะ แมมกูภาระ มึงเพิ่งรู้ตัวเหรอไอ้สัตว์ มันน่าจะกดมากับเพื่อนมันนะครับ โหเพื่อนมันโคตรแบกใครวะ กูรู้ มึงไม่ต้องพูดก็ได้ เนี่ยกูแบกมึงอยู่เนี่ยเพื่อน กูแบกอยู่นี่ไง
An enemy has been defeated.
คือผมเข้าใจนะเว้ยคนเราบางเกมก็ เล่นได้บางเกมก็เล่นไม่ได้ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ อันนี้พอเข้าใจได้นะครับ คือมึงไม่ต้องรู้สึกผิดนะเพื่อน กูแบกอยู่เนี่ย ชิวๆ
己を許せ
เฟนิกซ์มัน12 คิว มันเกิดต้นเกมอ่ะคิดเอาแล้วกันนะ กิ้งดิ โอ้ยทีเดียวจริงขอเอาคืน แทงหัวคมคม เฮ้ย มาดิเข้ามาโดนแทงนี่หัวแตกหมดนะครับ เฮ้ย โอ้โห น่าจะปั๊มคิวก่อนว่ะ แต่ก็จบดีแล้วล่ะครับเดี๋ยวติวมันเซอร์ไพรส์กูอีก อันดับหนึ่งอยู่แล้ว ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการเล่นเรียวมะนะครับผมมาเจอกับมาจานะผมว่าเอาไว้แก้ทางได้นะเพราะว่า ตัวเราอ่ะมันระยะไงแบบเข้าเน้นแทงแทงแล้วถอยแทงแล้วถอยอะไรเงี้ยครับ damage 100,000นะครับถือว่า มี Impact นะค่อนข้างเยอะในช่วงต้นเกมจนถึง late game นะครับแต่ว่า ยื้อ late game อ่ะผมว่าทีมเราเนี่ยก็ดูดีกว่านะมีลอเรียวมีวิปนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมไม่มากก็น้อยนะครับคำพูดคำจาใดไม่สุภาพกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไว้เราเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน